องค์ประกอบการแสดงหนังใหญ่ หัตถศิลป์ คือศิลปะด้านการออกแบบลวดลายไทยที่มีความวิจิตรบรรจง ผสมผสานฝีมือแกะสลักแผ่นหนังและการย้อมสี นาฏศิลป์ คือการนำศิลปะทางนาฏศิลป์แสดงออกท่าทางแสดงบุคลิกและอารมณ์ของตัวละคร คีตศิลป์ คือวงปี่พาทย์บรรเลงเพลง จังหวะ ท่วงทำนอง สอดประสานเรื่องราวอารมณ์ของตัวแสดงสู่ผู้ชม วาทศิลป์ คือการที่ผู้พากย์สามารถพากย์ให้ตัวละครเสมือนมีชีวิต การให้น้ำเสียงอันแสดงอารมณ์และคำพูดสอดแทรกในเหตุการณ์ต่างๆ วรรณศิลป์ คือบทพากย์และบทประพันธ์อันไพเราะ ลักษณะคำประพันธ์จะเป็นกาพย์ฉบัง กาพย์ยานี อาจมีคำประพันธ์อื่นแต่งเพิ่มเติมประกอบการแสดง